OTOPขายดีSME ขายรวยครับ จันทร์ถึงเสาร์9โมงเช้าทางสยามธุรกิจแชนแนลครับ ผมเก่งไกรวิทย์ครับ แล้วก็คุณกิ๊กซี่ รายการนี้นะครับ เปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิด และธุรกิจทุกประเภทเข้ามาแนะนำโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้อย่างตรงไปตรงมา เต็มที่เลยครับ เชิญครับคุณกิ๊กซี่มีข้อคิดอะไรมาฝากนักธุรกิจครับ
ค่ะวันนี้เรามาดูข้อคิดที่นำไปปรับใช้กับธุรกิจของท่านค่ะ We are born to explore the world. Do travels when you can. เราเกิดมาเพื่อที่จะไปสำรวจโลกนะคะ ถ้าเรามีโอกาสก็จงใช้มันไปในการท่องเที่ยวค่ะ
การประสบความสำเร็จเนี่ยต้องมีวิสัยทัศน์ต้องมีโลกทัศน์ถ้าคุณมองเห็นโลกกว้างแค่ไหนคุณก็สามารถจะทำสินค้าของคุณเข้าถึงกลุ่มลูกค้า
ค่ะ
ได้มากเท่านั้นมีโอกาสทางธุรกิจมากเท่านั้นเหมือนคนนี้ที่เขาเฝ้าสังเกตเห็นอะไรบางอย่างและเขาก็สามารถหยิบจับหยิบฉวยมาประสบความสำเร็จได้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะมาจากร้าน OPLeather นะคะ เกี่ยวกับกระเป๋าหนังนะคะ แล้วก็ทำพวงกุญแจค่ะ เกี่ยวกับเป็นกระเป๋าหนังอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีพวงกุญแจด้วยค่ะ รับทำทั้งปลีกแล้วก็ส่งค่ะ
ครับ ครับ Facebook ของเขานะฮะอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะ
OP Leather นะฮะงานหนังทำมือคุณภาพดีมากสนใจสั่งทำตามแบบได้นะครับคุณผู้หญิงก็คือ
ป่านค่ะ
คุณสายป่านส่วนคุณผู้ชายคือ
โอปอครับ
โอปอทั้งสองท่านเป็น
แฟนกันค่ะ
แฟนกันครับ
แฟนกันนะครับเป็นคู่รักกันช่วยเหลือกันทำธุรกิจน่ารักแบบนี้ส่งเสริมเต็มที่เดี๋ยวไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนก่อนนะครับเตรียมตัวไว้นะฮะขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร OTOP สายบัว OTOP 5 ดาวความภูมิใจคนคันนายาวกรุงเทพมหานครครับ น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกคุ้มพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซินอิฐบล็อกนาโนอิฐสร้างบ้านประหยัดพลังงานราคาประหยัด เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ThaiHerbit.com คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้า ร้านตำหลายอยู่เมเจอร์ปิ่นเกล้าครับขายแฟรนไชส์พร้อมสูตรนะฮะ ชามโตก๋วยจับยวนต้นตำรับแท้กว่า 80 ปีสูตรเวียดนามจากอุบลราชธานีครับธุรกิจทุกท่านนะครับติดต่อเข้ามาโฆษณาผ่านรายการได้อย่างเต็มที่ครับ เอาละเชิญเลยฮะคุณน้องนะครับแนะนำเลยเข้าไปที่แฟนเพจด้วยนะครับเชิญครับ
ก็ ที่ เราทำกันนะครับของ OP Leather ก็คือเป็นทำ
ครับ
กระเป๋าสตางค์งาน handmade ทำมือทุกขั้นตอนนะครับ
ครับ
ก็ ทำตั้งแต่ ตัด pattern เจาะรูเย็บย้อม แล้วก็อันนี้คือที่เราใช้ก็จะเป็นหนังวัวฟอกฝาดนะครับ อ่าฮะครับผม
อ๋อนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ
ใช่
PowerPoint นิดนึงนะครับ ธุรกิจนี้เริ่มมากี่ปีแล้วครับ
เราใช้เวลาประมาณ1ปีค่ะ
ครับปีเดียวเองนะ
ค่ะ
ฮะโดยคอนเซปต์ก็คือ รับ งานหนังทำมือ
ครับผมเป็นงาน handmade ทั้งทุกขั้นตอนเลยครับ
นะฮะคุณ ทำไมสนใจด้านนี้อ่ะ
ก็พอดี ที่ทำกับเพื่อนด้วยก็เพื่อนเขาจะเก่งทางด้านทำกระเป๋าหนังอะครับ แล้วผมก็ลองเข้ามาจับดูแล้วคราวนี้ก็ อยากจะให้กระเป๋าเรียบๆลอง
เพื่อนเก่งด้านการเย็บกระเป๋า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คนนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เอากล้อง insert นิดนึงนะฮะที่นั่งอาร์ตอยู่คนนั้นฮะผมยาวๆเนี่ยนะฮะคนนั้นเก่งเรื่องกระเป๋านะฮะสวัสดีทักทายคุณผู้ชมหน่อยนะฮะสวัสดีฮะคนนี้คือเก่งเรื่องการทำกระเป๋าหนังนะฮะส่วนคุณเก่งเรื่อง
ครับ คือผมก็ผมได้เรียนศิลปะมาโดยตรงอะครับก็
ดูภาพไปด้วยฮะเสียดายภาพเขาสวยมากนะฮะอ่ะเชิญเล่าไปด้วยอ่ะเล่าไปด้วย
ครับผม ก็อันนี้คือจะเป็นงานอันนี้คืองานออกแบบตัวอักษรของลูกค้านะครับ
คืออย่างนี้เขาว่าทำกระเป๋ามาส่วนคุณเป็นคนออกแบบใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เห็นเป็นการวาด
ใช่ครับ อันนี้เป็นนักเจ้าของเขาเป็นนักดนตรีอะครับก็ให้มันเป็นรูปเหมือนกีตาร์อันนี้เป็นชื่อของเขา
อ๋อ นะฮะ
ครับผม
อ๋อครับอ่ะนี่ผลงานของคุณเตรียมมานะครับนี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณโชว์ของจริงเลยนะครับ สรุปง่ายๆก็คือว่าถ้าลูกค้าเอากระเป๋าหนังมาให้คุณวาดให้คุณเพ้นท์ก็ได้
ก็ได้ครับครับผม
หรือจะสั่งที่คุณนะฮะ
ครับ
ได้งานกระเป๋าหนังด้วยแล้วก็เพ้นท์ตัวเพ้นท์เนี่ยใช้
เป็นอันนี้ใช้เป็นพู่กัน paint เอานะครับแล้วก็อันนี้คือจะเป็นสีย้อมหนังโดยเฉพาะคือไม่ <coughs> ไม่ลอกไม่หลุดแน่นอนครับเพราะว่ามันจะซึมลงไปในเนื้อหนังเลย
ครับ
ครับ
ราคาประมาณ
ถ้าอันนี้ตัวนี้เป็น pattern 7.5 นะครับก็จะขายอยู่ที่1,200 บาท คือเฉพาะ pattern นะครับยังไม่รวมค่า paint
สำรวจดูแล้วในตลาดมีคนทำแบบคุณไหม
ก็ ส่วนมากก็จะเป็นงานตอกลายซะมากกว่า paint ก็มีครับแต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่
คือการทำให้กระเป๋าหนังดูมูลค่าเพิ่มสวยขึ้นนะฮะโดดเด่นขึ้นเนี่ยหลายๆคนก็ใช้อ c เซสซอรี่เข้ามาเสริม
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาไม่ได้มีฝีไม้ลายมือในเรื่องของการไปเพ้นท์สดๆการเพ้นท์แบบนี้นะคุณผู้ชมครับนะฮะ คือวาดลงไปแล้วเนี่ยผิดพลาดไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฮะคุณค่าของเขาคือเป็นงานแบบชิ้นเดียวในโลก
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องตั้งใจประณีตบรรจงอาจจะร่างได้บ้างนิดหน่อย
ครับ
นะฮะฝีมือล้วนๆนะครับผิดพลาดไม่ได้ไม่งั้นจะเลอะเลยนะครับอ่ะแบบนี้เลยนะครับก็เข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับผมว่าเป็นงานที่ทรงเขาเรียกว่ามีคุณค่านะคือมอบให้ใครเนี่ยดูแล้วต้องตั้งใจมอบให้เขามีอะไรจะเสริม
ใช่ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ไหมคุณน้อง
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะก็คือพวกเราเป็นนักธุรกิจใหม่แล้วกันค่ะแล้วก็จะทำเป็นร้านเล็กๆนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะใหญ่ไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าค่อนข้างจะติดตามมากแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากค่ะที่ให้ความสนใจกับร้านเราแล้วก็มีเสียงตอบรับกลับมาดีมากค่ะฉะนั้นพวกเราก็เลยคิดว่า
ครับ
คือจะเปิดเป็นบริษัทเลยให้แบบว่าส่งออกข้างนอกเลยอะค่ะ
นะ
ทั้งพวงกุญแจทั้งกระเป๋าค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ดูภาพจากนะฮะที่เขาเตรียมมานะครับและเชิญคุณกิ๊กซี่ต่อยอดธุรกิจฮะ
ค่ะ OTOP Bestseller SME Millionaire proudly present the OP Leather, which is the genuine leather maker. If you want a unique handmade design bag or wallet, kindly contact the number below on the screen, or you can contact us via our Facebook OTOP SME.
นะสรุปง่ายๆนะครับนึกถึง OP Leather คือการตกแต่งกระเป๋าหนัง
ใช่ค่ะ
งานหนังทุกชนิดนะครับให้มีความสวยงามการตกแต่งที่เขาใช้นั้นเขาใช้การวาด
ค่ะ
ครับ
คือการเพ้นท์ลงไปที่กระเป๋าเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับรูปร่างจะมีความสวยงามแบบนี้ทำเป็นรูปคนก็ได้
อันนี้ ได้ครับเป็นหน้าเหมือนก็ได้แล้ว
ค่ะ
หน้าเหมือนก็ได้
คือที่ผมทำอยู่จะมีเป็นงาน paint แล้วก็แต่รูปที่เห็นเมื่อกี้ครับจะเป็นงานตอกลาย
ครับ
งานนี้อะค่ะพี่เก่ง
อ๋อให้ดูภาพนะอันนี้คือ
ครับผม ครับอันผมนี่ของจริงก็มีนะครับผมใช้
เชิญฮะ โชว์ให้ดูนะครับ
งานใบนี้
นะฮะ
ค่อนข้างจะราคา
อย่างนี้เท่าไหร่อย่างนี้เท่าไหร่
อันนี้ผมตั้งไว้3,000ครับเพราะว่าเป็นหนังเรียบๆเหมือนกันครับแต่ใช้เหล็กเดินเส้น
แบบนี้ อ๋อ
เดินเส้นแล้วกดลายแล้วก็ paint อีกทีนึงครับ
ครับ นะฝีมือล้วนๆนะฮะปรบมือให้หน่อยครับท่านผู้ชมนะในห้องส่งของเรานะฮะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นฝีมือล้วนๆนะครับอ้าวละครับโอเคแบบนี้เลยนะฮะเคลียร์ไหม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เคลียร์นะฮะนึกถึงนะฮะเรื่องของงานหนังนะครับนึกถึงความสวยงามนะที่เป็นรูปลักษณ์ลักษณะของการสร้างงานศิลปะการเพ้นท์ลงบนงานหนังให้โอกาสกับ
ค่ะ
OP Leather นะครับในการรับใช้มอบของขวัญให้กับคุณนะครับวันนี้ขอบคุณมากคุณโอปอและคุณสายป่านนะครับจาก OP Leather ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะแบบนี้เลยนะ OTOPขายดี SME ขายรวยนะครับ ขายดีแน่นอน